ส่งงานฝามีโอลูก 59 วาล์ว 30 26 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เบ้าก็ ตื้นนะครับ วาล์วลอยด้วยนะครับ แล้วก็เกลียวหัวเทียนยาวนะครับผม โน่นเกลียวหัวเทียนยาวนะครับ เกลียวก็คมๆเลยครับ นะ ก็เป็นฝาหลอดตรงนะครับ ฝาหลอดตรง ผมก็จะทำการ เคลียร์ เอาดอกแยง เคลียร์ทาง ให้นะครับ เพราะว่า เวลาเราเชื่อมมา มันจะปิดหมดเลยนะครับ ผมก็จะแต่งๆไปให้แล้วบ้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าไป ทำงานแล้วมันลำบากนะครับ เวลาไปเปิดพอร์ตนะครับ นั่งแยงทีก็เป็นวันเลยนะครับผม แต่ว่า รู ตรงนี้ก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ แล้วก็พวกมีโอนะครับ ก็ เวลาเราแยงนะครับ ID นะครับ ให้มันเป็นสันไว้นะครับ ปล่อยให้มันเป็นสันไว้นะครับ อย่าไปลบสันตรงนี้ออกนะ สันของหลอดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทะลุ พื้นสปริงนะครับ ด้านหลังนะครับ จุดอ่อนของมีโอนะครับผม มันจะชอบทะลุนะครับ เวลาแยงเราก็ไว้สันให้นะครับ ไว้สันไว้ นะ ก็จะเคลียร์ให้นะครับ ทางเดินนะครับ นี่ หลอดตรงนะครับ ก็เวลามันพังมันหลอดหลวมหรือว่า หลอดหลุดอะไรมาก็ซ่อมง่ายนะครับ เพราะว่ามันก็ เป็นเหมือนฝาเดิมนะครับ แล้วก็วาล์วนะครับ เราก็บดให้เรียบร้อยนะครับ ไปนี่ก็คือไม่ต้องบดวาล์วเลยนะครับ คนอื่นเขาอาจจะปาดเราไม่ได้บดนะครับ แต่ที่นี่ปาดแล้วบดให้ทุกฝานะครับ รอยของการบดก็จะเป็นเส้นบางๆนะครับผม นี่เห็นไหมครับ เส้นบางๆนะครับ รอยก็อยู่ประมาณ เกือบกับกลางๆของ หน้าวาล์ว 45 นะครับ ก็การบดวาล์วก็เป็นการ ทำให้หน้า 45 ของบ่ากับใบวาล์วมันแนบสนิทกันมากที่สุดนะครับ เป็นการเก็บงานที่ผมว่าดีที่สุดแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นบางๆนะครับ เส้นบางๆนะครับ ฝาที่ดีผมว่ามันต้องบดวาล์วนะครับผม บดแล้วก็เช็คนะครับ ให้ดีนะครับ โอเคนะครับ ก็ ส่งงานกันไปนะครับ ขอบคุณครับ